เป็นภาวะโลหิตจางนะครับ กินอาหารก็ไม่ครบสามมื้อ โปรตีนก็กินไม่ถึง วิตามินก็ไม่เสริม มันจะดีขึ้นได้ยังไงครับ จริง ๆ แล้วนะครับ คนที่เป็นภาวะโลหิตจางนะครับ จะต้องการสารอาหารจำพวกโปรตีนมากกว่าคนธรรมดานะครับ ต้องกินโปรตีนอย่างน้อยนะครับ หกสิบถึงแปดสิบ กรัมต่อวัน ถ้าเทียบเป็นอาหารจริงนะครับ เท่ากับไข่ไก่ สาม ฟอง อกไก่ หนึ่ง ชิ้นใหญ่ๆนะครับ แล้วก็เต้าหู้ หนึ่ง ก้อนใหญ่ๆ นั่นเองนะครับ ต้องได้ธาตุเหล็กนะครับวันหนึ่งนะครับ สิบห้าถึงสิบแปด มิลลิกรัม เท่ากับว่าเราต้อง add ผักใบเขียวเข้าไปทุกๆสามมื้อที่เรากินนะครับ แล้วก็ตับหมู ตับไก่นะครับเข้าไปด้วยนะครับทุกสามมื้อเลย ยังไม่พอแค่นี้นะครับ ยังต้อง add วิตามินเสริมอย่างพวก zinc วิตามินซี วิตามิน บี สิบสอง โฟเลตที่ช่วยให้ร่างกายของเราดูดซึมสารอาหารได้ดีอีกนะครับ ซึ่งคนปกตินะครับ ถ้าไม่วางแผนกันดีๆนะครับ จะไม่มีทางกินได้ครบ และก็ไม่สามารถฟื้นฟูได้ครบจบเลยครับ ถ้าคุณนะครับเป็นคนหนึ่งที่กินไม่ครบ กินไม่ตรงเวลา สารอาหารไม่ครบนะครับ หากินยากต่างๆนะครับปื้มแนะนำอาหารเสริมตัว Fusion X ตัวนี้นะครับ ที่ช่วยให้เราได้รับสารอาหารครบ ห้า หมู่ ไม่ต้องไปหาอะไรกินเยอะนะครับ ไม่ต้องเตรียมปริมาณเยอะๆเลยนะครับ แค่ฉีกซองกินแค่ หนึ่ง วันต่อซองนะครับ ตัวนี้ก็ช่วยให้สารอาหารของเราครบแล้วครับ ดื่มง่ายไม่หวานจัดไม่ขมไม่ต้องเคี้ยวให้ลำบากด้วยครับ ใครสนใจฟื้นฟูร่างกายด้วยตัวโปรตีน ด้วยตัววิตามินต่างๆนะครับ อยากหายขาดจากภาวะโลหิตจางจริงๆนะครับ สามารถทักมาปรึกษาปื้มได้เลย หรือว่าติดต่อเบอร์ส่วนตัวปื้มได้เลยครับ หยุดปล่อยเลือดของเราให้จางไปเรื่อยๆนะครับ แล้วเรานะครับมาเลือดดีไม่มีจางไปพร้อมๆกันนะครับ